ปิดท้ายกันนะครับท่านผู้ชมครับเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาอ้าวเตรียมตัวกันนะร้านยาดองทั้งหลายมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ฝ่ายปกครองบางเสาธงกรมสรรพสามิต ร่วมกับทหาร ร้อยรสทรที่2พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านหมู่6บางเสาธง กับนำกำลังเข้ากวาดล้างจับกลุ่มร้านขายเหล้ายาดอง ในพื้นที่หมู่บ้านการเคหะเมืองใหม่บางพลี และหมู่บ้านไทยประกันตำบลบางเสาธงสมุทรปราการ จับกลุ่มได้28ราย แปลว่าต่อไปนี้จับกลุ่มนะครับร้านยาดอง ของกลางเป็นเหล้ายาดองหลายยี่ห้อบรรจุขวด50ขวด บรรจุโหล5ลิตรอีก110โหล และเหล้ายาดองบรรจุแกลลอนอีก580ลิตร นั่งกันสลอนเลยนะครับร้านยาดองทั้งหลาย การกวาดล้างร้านเหล้ายาดองในครั้งนี้สืบเนื่องจากเป็นนโยบายลดอาชญากรรม เพราะเชื่อว่าร้านยาดองไม่มีใบอนุญาตขายสุราอย่างถูกต้องตามกฎหมายนี่ไง ไม่มีใบอนุญาตขายสุราน้องไบรท์
ขณะเดียวกันเหล้ายาดองบางทีก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างเนี่ยนะคะอาจจะมีสารปนเปื้อนที่เป็นอันตรายต่อชีวิตได้สำหรับใครที่บริโภคเข้าไปเจ้าหน้าที่ก็จะได้ทำการแจ้งข้อหากับผู้ขายเหล้ายาดองข้อหาก็คือไม่มีใบอนุญาตขายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็จะนำเหล้ายาดองของกลางที่ตรวจยึดได้ส่งให้อย.ตรวจนะคะไปพิสูจน์หาสารปนเปื้อนถ้าพิสูจน์พบสารอันตรายก็จะแจ้งประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนไม่ให้บริโภคเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะ
ภาพนี้เราคงไม่เคยเห็นนะ
<laughs> นี่เป็นโหลๆเลย
จับของผู้ต้องหาที่เป็นยาดองเอาไม่ใช่ฮะขวดโหลยาดองบรรทุกขึ้นรถเนี่ยนะฮะต้องระวังแตกด้วยนะ
100 กว่าโหลนะคะเอาไปส่งอย.
เปรียบเทียบปรับผู้ขาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะกวาดล้างอย่างต่อเนื่องที่บางเสาธง
เพราะเชื่อว่าเหล้ายาดองบางทีพอหาซื้อดื่มกินได้ง่ายพอดื่มกินจนมึนเมาก็ อาชญากรรมตามมาทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกายทรัพย์สินเสียหาย
มาแล้วครับ นี่ลงมาถึงร้านยาดองแล้ว
ค่ะ
นี่ อ้าว